หก ข้อห้ามสำหรับคนเป็นกรดไหลย้อน ในแฟนเพจของเราเชื่อว่าหลายๆคนเป็นโรคกรดไหลย้อนกันเยอะเลยนะคะ ดูจากคอมเมนต์ที่ถามถามกันมา แล้วก็โรคนี้เป็นโรคที่รักษาค่อนข้างที่จะใช้เวลายาวนาน แล้วก็บางคนก็เป็นเรื้อรังรักษาไม่หายสักทีนะคะ ซึ่งบางทีก็ถามไปแล้วว่าได้หลีกเลี่ยงสิ่งกระตุ้นต่างๆแล้วหรือไม่นะคะ ส่วนใหญ่จะเลี่ยงไม่ได้หรือว่าเลี่ยงไม่ได้ทั้งหมดนะคะ วันนี้ก็เลยรวบรวม หก ข้อห้ามในคนที่เป็นโรคกรดไหลย้อนให้มาฟังกันนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นบอกก่อนนะคะว่าละคนไม่เหมือนกันค่ะ บางคนสามารถที่จะทำอันนี้ได้แล้วไม่กระตุ้นให้อาการกำเริบ แต่บางคนนะคะทำบางอย่างแล้วมันกระตุ้นทำให้อาการกำเริบ อันนี้ก็ต้องพยายามหลีกเลี่ยงนะคะ ต้องเรียนรู้ร่างกายตัวเองกันไป เพราะว่าร่างกายแต่ละคนไม่เหมือนกันนั่นเองค่ะ หก ข้อห้ามมีอะไรบ้างเดี๋ยวมาฟังกันเลยค่ะ ข้อแรกนะคะก็คือเรื่องอาหารค่ะ เป็นเรื่องที่สำคัญแล้วก็กระตุ้นทำให้อาการกำเริบได้นะคะ เนื่องจากว่าอาหารที่ต้องห้ามนี้นะคะ จะไปกระตุ้นทำให้หูรูดระหว่างกระเพาะอาหารกับหลอดอาหาร เกิดการคลายตัวแล้วก็ทำให้กรดไหลย้อนขึ้นมาค่ะ อาหารเป็นที่รู้กันค่ะ เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะรู้แล้วก็คืออาหารที่มีรสจัดค่ะ ไม่ว่าจะเปรี้ยวเผ็ดเค็มแล้วก็มันนะคะ ต้องพยายามหลีกเลี่ยงหรือว่าควบคุมให้ได้มากที่สุดค่ะ นอกจากนี้นะคะก็จะมีอาหารบางประเภทค่ะ ที่มีความเฉพาะของมันนะคะ แล้วก็ในงานวิจัยบอกว่ามันกระตุ้นได้นะคะ นั่นก็คือเปปเปอร์มินต์ค่ะ หรือว่าใบสะระแหน่นั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการกินใบสะระแหน่เลยโดยตรง หรือว่ากินอาหารหรือพวกลูกอมหมากฝรั่งที่เป็นรสมิ้นท์อย่างเงี้ยนะคะ ก็กระตุ้นทำให้กรดไหลย้อนได้ค่ะรวมไปถึงพวกกระเทียมแล้วก็หัวหอมด้วยนะคะ เนื่องจากว่าเป็นอาหารที่ทำให้เกิดแก๊สเยอะ พอแก๊สเยอะมันก็ดันขึ้นมานะคะ ทำให้กรดไหลย้อนขึ้นมาได้ด้วยค่ะ ข้อที่สองนะคะ นั่นก็คือชากาแฟ เครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนนะคะ จากการศึกษาบอกว่าการดื่มกาแฟถ้าเป็นการดื่มกาแฟมากเกินไปจะกระตุ้นทำให้กรดไหลย้อนกำเริบได้นะคะ เนื่องจากว่าคาเฟอีนไปกระตุ้นทำให้หูรูดที่ต่อระหว่างกระเพาะอาหารกับหลอดอาหารนั้นคลายตัวลงค่ะ โดยในการศึกษาเขาบอกว่าต้องกิน หก หน่วยบริโภคนะคะ จะกระตุ้นทำให้เกิดได้ หก หน่วยบริโภคคืออะไรก็คือ หนึ่ง หน่วยบริโภคคือผงกาแฟ หนึ่ง ช้อนโต๊ะนั่นเองค่ะ ซึ่งถือว่าถ้าในคนไทยเองก็เป็นปริมาณที่ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ดังนั้นการดื่มกาแฟทั่วไปของเราเช่น อาจจะเป็นตอนเช้า หนึ่ง แก้ว ตอนบ่าย หนึ่ง แก้ว อันนี้ไม่มากเกินไปค่ะ แต่ว่าถ้าดื่มเยอะกว่านั้นมีโอกาสที่จะทำให้กรดไหลย้อนนั้นไม่ดีขึ้นได้นะคะ หรือในบางคนถ้าสมมติว่าดื่มแค่นั้นจริงอาจจะดื่มแค่แก้วเดียวอย่างเงี้ยค่ะ แล้วรู้สึกว่ามัน อาการกรดไหลย้อนไม่หายไปเลยนะคะอาจจะต้องลดลงไปอีกนะคะเพราะว่าแต่ละคนไม่เหมือนกันอย่างที่บอกค่ะข้อที่สามนะคะหลีกเลี่ยงการดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์งดบุหรี่นะคะแล้วก็เครื่องดื่มที่อัดแก๊สค่ะเช่นพวกน้ำอัดลมโซดาต่างๆนะคะเพราะว่าทำให้อาการของกรดไหลย้อนแย่ลงได้ค่ะข้อที่สี่นะคะไม่ใส่เสื้อผ้ารัดจนเกินไปค่ะเช่นใส่เข็มขัดรัดแน่นจนเกินไปหรือกางเกงกระโปรงรัดแน่นจนเกินไปรวมไปถึงเสื้อด้วยนะคะช่วงท้องถ้าสมมติว่ารัดแน่นจนเกินไปก็จะทำให้หูรูดมันคลายตัวแล้วก็กรดไหลย้อนขึ้นมาได้ค่ะต่อไปข้อที่ห้าแล้วนะคะก็คือหลังจากที่ทานอาหารค่ะไม่ควรที่จะเอนตัวลงนอนควรทิ้งระยะเวลาอย่างน้อยสัก สองถึงสาม ชั่วโมงเป็นอย่างน้อยนะคะแล้วค่อยนอนลงไปค่ะโดยเฉพาะในมื้อเย็นนะคะบางคนที่ทานข้าวไม่นานแล้วก็เข้านอนเลยแบบนี้มันก็จะทำให้เกิดอาการกำเริบหรือว่าทำให้อาการกรดไหลย้อนไม่หายสักทีได้เหมือนกันค่ะนอกเหนือจากการนอนธรรมดาคือการนอนเล่นนอนดูทีวีที่มีการเอนตัวลงนอนนะคะมันก็ทำให้เกิดได้เหมือนกันนะคะและถ้าใครชอบนอนตะแคงนะคะก็แนะนำว่าเป็นนอนตะแคงซ้ายจะดีกว่าไม่ควรนอนตะแคงขวาค่ะเนื่องจากลักษณะทางกายวิภาคของกระเพาะอาหารค่ะรวมไปถึงการยกหัวสูงก็จะช่วยลดอาการกรดไหลย้อนกำเริบได้นะคะและในข้อที่หกค่ะอันนี้ไม่ใช่เป็นข้อห้ามซะทีเดียวนะคะในคนที่น้ำหนักเกินหรือว่า บี เอ็ม ไอ เกินนะคะการที่เรามีน้ำหนักเกินจะทำให้กรดไหลย้อนกำเริบได้ง่ายค่ะแล้วก็อาจจะทำให้รักษาไม่หายสักทีเนื่องจากแรงดันในช่องท้องมีค่อนข้างเยอะค่ะดังนั้นถ้าใครน้ำหนักเกินหรือรู้สึกว่าตัวเองลงพุงแนะนำให้ลดน้ำหนักก็จะช่วยทำให้อาการกรดไหลย้อนนั้นดีขึ้นค่ะจบไปแล้วนะคะทั้งหกข้อนี้เป็นข้อห้ามของคนที่เป็นกรดไหลย้อนค่ะใครสังเกตตัวเองแล้วมีข้อห้ามอื่นๆนอกเหนือจากนี้ก็คอมเมนต์บอกเพื่อนไว้ได้นะคะหรือใครลอง checklist ดูค่ะทำไม่ได้ข้อไหนบ้างลองคอมเมนต์บอกไว้หน่อยค่ะนอกเหนือจากการหลีกเลี่ยงปัจจัยหกข้อนี้แล้วนะคะการทานยาอย่างต่อเนื่องแล้วก็ให้เหมาะสมนะคะก็จะช่วยทำให้อาการนั้นดีขึ้นแบบรวดเร็วค่ะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามจนจบคลิปนะคะนอกเหนือจากช่องทาง YouTube Channel บัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกซึ่งอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะยังมีช่องทางอื่นๆได้แก่ Facebook Fanpage บัณฑิตกายภาพสามารถติดตามทั้งคลิปแล้วก็คอนเทนต์เนื้อหาอื่นๆได้เลยค่ะกดถูกใจแล้วก็กด See First เพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆล่าสุดของเราด้วยนะคะและสำหรับใครที่เล่น ไลน์ แล้วก็ TikTok เราก็มีคลิปวิดีโอใหม่ๆอัพขึ้นทั้งสองช่องทางนี้ด้วยค่ะเข้าไปที่ แอท bunditphysio แล้วก็กดติดตามได้เลยค่ะและเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปอย่าลืมสมัครสมาชิกทั้งทาง YouTube และก็ทาง Facebook Fanpage ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในครั้งต่อไปสวัสดีค่ะ